หนึ่งวิธีสุดท้ายสร้างไลฟ์ให้มีกล่องข้อความด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะ เดี๋ยวทุกคนมาฟังกันเลย ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆต้องมีแอปที่ชื่อ Prism Live นะครับถ้าเกิดใครใช้เป็น Apple หรือ iOS นะครับให้โหลดที่ App Store แต่ถ้าเกิดใครใช้เป็น Android เนี่ยให้โหลดที่ Play Store นะครับชื่อว่า Prism Live อย่างนี้นะ พิมพ์หาได้เลย แล้วพอเรามีแอปนี้แล้วนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ ในแอปนะครับมันจะมีหลายคำเลยมี Connect Live Video แล้วก็ Photo นะครับให้เราเลือกคำว่า Live ใช่ไหมเราอยากมีรูปภาพหรือหัวข้อคำพูดที่เป็นของ Live แล้วก็ต้องคลิก Live นะครับพอคลิก Live เสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้ทุกคนเลื่อนไปทางขวา ปัดไปทางขวาแบบนี้ครับปัดไปทางขวา และให้เลือกตรง Media นะครับ Media นี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เราเลือกภาพนะครับเพื่อที่จะมาลงรูปเป็นรูปข้อความกล่องข้อความได้นะทุกคนทีนี้นะครับให้เราเลือกตรง Video and Photo นะครับเห็นไหมทุกคนเพื่อนๆสามารถที่จะเอารูปพวกนี้เนี่ยมาลงตรงหน้าจอไลฟ์ได้ และรวมถึงกล่องข้อความที่เราทำการตัดต่อหรือทำการจัดพิมพ์มาเรียบร้อยแล้วเราอยากได้หัวข้อไลฟ์แบบไหนสวยๆแบบไหน ก็สามารถทำมาได้ก่อนนะครับพอทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะทุกคนให้ทุกคนคลิกสักรูปหนึ่งนะครับทุกคนคลิกสักรูปหนึ่งนะครับแล้วก็กดคำว่า add ตรงนี้ได้นะทุกคน add ตรงนี้ปุ๊บพอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บมันจะให้ขึ้น add แบบนี้ทุกคนแต่ krusamtv ไม่ได้เอารูปนี้เนาะกด add ปุ๊บเรากด add เลยก็ได้กด add เสร็จแล้วนะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้คล้ายๆอย่างนี้เนาะแต่ว่าทีนี้เราจะเอารูปภาพที่เป็นหัวข้อที่ krusamtv เคยทำไว้นะครับก็คลิกตรงหัวข้ออย่างนี้แค่นี้นะครับทุกคนมันก็มาอยู่ตรงหน้าไลฟ์แล้วนะครับทุกคนเราก็แตะหน้าจออีกรอบหนึ่งถ้าเกิดมันหายไป ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะเริ่มไลฟ์แล้วก็คลิกคำว่า ready แค่นั้นครับทุกคน ready แล้วก็พิมพ์หัวข้อไลฟ์ได้เลยจะพิมพ์อะไร แล้วเวลาไลฟ์มันก็จะเจอหัวข้อกล่องข้อความแบบนี้ใหญ่ๆที่ทุกคนต้องการกันโอเคปะแค่นี้เองนะครับง่ายมากๆเลยนะเพื่อนๆก็อาจจะไปเสียเวลาในการออกแบบนิดนึงเนาะไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเราก็ล็อกอินตรงนี้นะทุกคนกดแล้วก็ล็อกอินได้ตามที่คุณต้องการแล้วก็กด go live ไปเลยโอเคเปล่าทีนี้คุณก็จะมีกล่องข้อความขึ้นอย่างนี้แล้วถ้าเกิดคุณสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ krusamtv ขอไปก่อนนะครับรักทุกคนนะบ๊ายบายนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนที่คุณรักและถ้าเกิดคุณชอบความรู้เจ๋งๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองการสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ธุรกิจออนไลน์หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้องคุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไว้ได้เลยและ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอนวันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับรักทุกคนนะบ๊ายบาย